ASEAN connect วันนี้นะคะ เราจะคุยกันถึงเรื่องการลงทุนในลาวค่ะ กว่า 2 ทศวรรษที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่าจีนครองแชมป์เป็นประเทศที่ลงทุนในลาวน่าจะมากที่สุดแล้วนะคะ จะเป็นเพราะอะไรนะคะ ลงทุนอะไรบ้าง มีกลยุทธ์อย่างไรสำคัญอย่างไร ไปคุยกับอาจารย์อาจพิสารวานิชกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับท่านผู้ชม ASEAN connect ทุกท่านครับผม
ค่ะ ลาวนี่
วันนี้ ครับผม
ถือว่าเป็นประเทศที่เนื้อหอมใช้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์สำหรับการลงทุนจากต่างประเทศหรือเปล่า
เนื้อหอมมากครับเพราะว่า อยู่กึ่งกลางประเทศไทยติดประเทศไทยติดประเทศจีน ติดCLMV ติดกัมพูชาติดเวียดนามแล้วก็ได้อานิสงส์จากภาษีที่เรียกว่า EBA Everything But Arm ก็คือภาษีที่ได้สิทธิพิเศษทางด้านภาษีแต่ไม่ใช่เรื่องของการค้าอาวุธ แล้วก็ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา 2 ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ามันมีนโยบายหนึ่งของสปป.ลาวที่น่าสนใจเขาเรียกว่านโยบาย Vision 2030
ค่ะ
หนึ่งในสาระสำคัญของ Vision 2030 ก็คือการที่จะทำให้ คนในสปป.ลาวมีรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีสูงขึ้นนะครับเป็นประเทศที่ รายได้ปานกลางขั้นสูงนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า upper middle income country
ค่ะ
นั่นคือจะต้องมีรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีในสปป.ลาวผ่านนโยบาย Vision 2030 ก็คือ 7,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ นะครับซึ่งปัจจุบันรายได้ของคนสปป.ลาวอยู่ประมาณนะครับประมาณสัก 3,000 เหรียญต่อคนต่อปี นะครับก็อีกประมาณ 8 ปี ที่จะทำให้ Vision 2020 ไปถึงเป้าหมายหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไป จาก Vision 2030 เนี่ยถ้าเรามาย่อยลงไปในเนื้อหาไส้ในผมว่าอันหนึ่ง มีคำอยู่2คำที่น่าสนใจก็คือ3เปิดนโยบาย3เปิดของประเทศลาวนะครับก็คือเปิดใจ
ค่ะ
เปิดใจในหมายความว่าการค้าการลงทุนนะที่มีอุปสรรคต่อกันนี่นะครับมาเปิดใจคุยกัน นะครับอันที่2ครับเปิดประตู คำว่าเปิดประตูของเขาก็คือไม่มีภาษีและกำแพงภาษีที่ไม่ใช่ภาษีและไม่ใช่ภาษีจะต้องไม่มีนะครับอันนี้ก็เปิดประตูนะครับเปิดอันที่3ก็คือ
อืม
เปิดอุปสรรคนั่นคือถ้าเกิดอุปสรรคต่างๆในการทำมาค้าขายทางการค้าการลงทุนต่อกันก็เอาอุปสรรคออกไป Vision 2030 สเกลเล็กลงมาเป็น 3 เปิด เพราะนั้นก็มองย้อนกลับไป 2 ทศวรรษที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าบทบาทของประเทศต่างประเทศที่ลงทุนในสปป.ลาวเนี่ยนะครับเปลี่ยนไป
อืมค่ะ
หมายความว่าไง 20 ปีที่แล้วนะครับ 2 ทศวรรษที่แล้ว เบอร์หนึ่งในการลงทุนประเทศลาวคือประเทศไทย
อืม
วันนี้เนี่ยเบอร์หนึ่งที่ครองแชมป์ในการลงทุนนักลงทุนต่างชาติที่เข้าไปลงทุนในสปป.ลาวเปลี่ยนไปฮะ จากไทยมาเป็นประเทศจีน
ค่ะ
20 ปีที่แล้ว ประเทศจีนอยู่อันดับ 4 อันดับ 5 นะ
ค่ะ
วันนี้เบอร์หนึ่งจีนครองแชมป์การลงทุนสูงสุดในสปป.ลาว อันดับ 2 3 เป็นใครบี้กันระหว่าง ลาวไทยกับเวียดนาม
อื
ในแง่ของเม็ดเงินในแง่ของโครงการ
ม ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งของผู้เล่นเปลี่ยนไปนะครับ อันที่สองครับ 20 ปีที่แล้ว <coughs> การลงทุนในสปป.ลาวเนี่ยนะครับ 80% เป็นการลงทุนในด้านทรัพยากรธรรมชาติ ก็คือเรื่องของการ ลงทุนในไฟฟ้าจากพลังงานน้ำภาษาอังกฤษใช้คำว่า Hydro Power
ค่ะ
นะฮะ อันที่สองก็เป็นเรื่องเหมืองแร่ เพราะฉะนั้น 80% ก็จะไปอยู่กลุ่มนี้ วันนี้เนี่ยแม้จะ2 sector นี้จะมีบทบาทสำคัญก็คือไฟฟ้าจากพลังงานน้ำกับเหมืองแร่ก็ตาม แต่ว่าสัดส่วนเริ่มลดลง นะครับ มีการกระจายไปในลงทุนในอุตสาหกรรมอื่นๆมากขึ้น นะก็คืออุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป การเกษตรภาคบริการมากขึ้น
ค่ะ
สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็สอดคล้องกับ เมื่อจีนเป็นครองเบอร์หนึ่งของ นักลงทุนต่างชาติในสปป.ลาวมันก็ไปสอดคล้องกับนโยบาย BRI ของประเทศจีนนะฮะนโยบายข้อริเริ่ม1แถบ1เส้นทางของประเทศจีน
อืม ค่ะ
เงินจีนผ่านนโยบาย BRI นะครับที่ไปทั่วโลกเน้นอยู่3เรื่องครับไปลงทุนอยู่3เรื่อง 1 ลงทุนด้านพลังงาน Energy 2 ลงทุนด้านการขนส่ง 3 ลงทุนด้านโลจิสติก ในลงทุนด้านพลังงานเนี่ยเน้นอยู่ไม่กี่ตัว 1 เรื่องของการลงทุนในถ่านหิน
ค่ะ
2 ลงทุนในน้ำมันในก๊าซ โซลาร์เซลล์และก็ไฟฟ้าพลังงานน้ำเพราะนั้นจีนที่มาลงทุนในสปป.ลาวนะครับก็สอดคล้องกับนโยบาย BRI ของประเทศจีนนะครับที่เข้าไปลงทุนในทั่วโลก สิ่งที่เราจะเห็นหลังจากนี้ ใน1ทศวรรษหน้าหรือ2ทศวรรษหน้านะครับผมคิดว่าเราจะเห็นโครงสร้างทางเศรษฐกิจของสปป.ลาวที่เปลี่ยนไป นะครับ1จากที่เน้นการลงทุนที่เป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติอย่างเดียว ไฟฟ้าจากพลังงานน้ำเหมืองแร่ หลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะได้เห็นบทบาทโดยเฉพาะยิ่งโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศไทยของประเทศลาวก็จะไปเรื่องของอุตสาหกรรม
ค่ะ
เรื่องของภาคบริการเรื่องของการเกษตร
อืม
วันนี้ที่เราพูดถึงรถไฟลาวจีนนะครับไอ้นั่นเป็นเรื่องของการขนส่งที่โยงไปเรื่องของสินค้า
ค่ะ
แต่สิ่งที่จีนอยากจะร่วมมือกับประเทศจากสปป.ลาวก็คือนอกจากเรื่องรถไฟแล้วเนี่ยนะครับไปเรื่องของการลงทุนด้านการเกษตร ไปเรื่องของการตั้งเป็นศูนย์กระจายสินค้าไปตั้งเป็นเรื่องของศูนย์กระจายโลจิสติกนะที่เชื่อมโยงกับประเทศไทย เวียดนามกัมพูชาและก็ประเทศจีน
ค่ะ
ก็ต้องกลับมาสู่ประเทศไทยแล้วครับว่าถ้าหนึ่งทศวรรษหน้าลาวเปลี่ยนไป
国家建设
ตำแหน่งของประเทศไทยที่จะร่วมมือร่วมไม้ในการพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศสปป.
支持双方要发挥好中老经济走廊和。
ลาวเนี่ย เราจะวางตำแหน่งไว้อย่างไรดี
อืมเป็นคำถามที่ต้องคิด
นะเราจะตั้งตนเป็นคู่แข่งกับเขาหรือเราจะไปด้วยกัน
อืม
นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดในรายการ ASEAN connect ครับคุณทิลิปครับ
<laughs> โอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สำหรับวันนี้นะคะ
ขอบพระคุณครับคุณทิลิปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อันนี้นึกถึงไปตอนที่อาจารย์พูดถึงการลงทุนนะคะนโยบายที่ทุกประเทศมองตัวเองว่าเป็นศูนย์กลางของอาเซียนเนี่ยประเทศไทยก็มองเช่นกันแต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างสำเร็จได้นี่คือเราต้องเดินไปพร้อมกับประเทศอื่นก็อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะคะในอีก 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมองตัวเราเทียบกับสปป.ลาวอย่างไรเราจะเป็นคู่แข่งกันหรือว่าเราจะมองเป็นเพื่อนอาเซียนและก็เดินไปด้วยกันเพื่อสู้กับ เขตเศรษฐกิจอื่นๆข้างนอกนะคะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ